เซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อยดี
เซิร์ฟเวอร์กระจอกเฮีย
จริง มันกระจอกจริงเลย
สงสัย สงสัยเซิร์ฟเวอร์อยู่ในเสาไฟฟ้าบัตเตอร์ไฟมึงเจอ มึงเจอตัวกูนี้แน่ มึงดูด้วย กูมากับคู่หูกูเองอ่ะ
เอาเลยเอาเฮ้ย เล่นยากพวกมึงบอกเลยฮงฮอนเล่นยากสุดไอ้ที่ อ้าวมึงเล่นเหรอเอา
เล่นไม่ยากเท่าโจนี่โจสตาร์หรอก
โอ้ยเหี้ยแล้วยากจริงไอ้สัตว์
ร้องไอ้เหี้ยกว่ากูจะแท็ก
เหี้ยอันติ
แอค โฟร์ ได้
เอออันติแม่งก็ใช้ยากไอ้ที่อย่าใช้เลยอันติอะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เราเราอยู่กับปัจจุบันก่อน อ่ะค้างค้างไปแล้ว
ได้พี่
นี่แหละ
เอาไอ้เหี้ยไม่รอก่อนไอ้เหี้ยนี่นี่แค่แป๊บเดียวเองนะ
เดี๋ยวมึงดูด้วยไอ้สัตว์แม่งค้างไปแล้วเนี่ย loading ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งยังไม่เข้าให้มึงเลย
โอ้ยเหี้ยรอก่อนไอ้สัตว์
นี่ไง connector be losing เรียบร้อยครับ
อืม
enjoy ไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นกู
ทำไมมึงกับกูต้องเป็นโจนาธานตลอดเลยวะกูไม่เข้าใจ
<laughs>
เฮ้ยพูดมากวันนี้โง่
กูเล่นโจลีน
วันนี้พูดมากมึง
เดี๋ยวกูเล่นโจลีนมาอย่างนี้
มึงเล่นโจลีดิกูเอาตัวนี้ไปอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งพันถ้วน หนึ่งพันถ้วน
มึงหนึ่งพันทั่วใช่ไหมมึงดูตัวกูไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ย
<laughs> กูจะลบมึงหายไปจากโลกนี้กาโบล่า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เล่นระยะไงไอ้เหี้ยมึงจะลบอ้าวเฮ้ย
ไม่ฟัง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยน้องไคโย เฮ้ยวันนี้ลื่นลื่นแล้วลื่นแล้วกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึงกลับบ้านไปมันจะดี เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมึงเฮฮาดีคุยกับกูหน่อยดิ <laughs>
เหี้ยกูส้นตีน
อ้าวแล้วมึงเงียบตั้งนานไอสัตว์กูก็นึกว่ามึงไม่อยู่ เฮ้ยลบ ลบ ลบ
ไอ้เหี้ยระยะมันสั้นจังวะ
ไม่บอก เฮ้ยโจสุเกะ เฮ้ยแดกนี่นะอู้ไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไดว่าดาวกูไป
เฮ้ยอาราซุยกูขอโทษ
เลย
อืมหายจากโลกนี้ซะโจลีน แล้วครูโจโจทาโร่ก็มาต่อยกูต่อ
หนึ่งพันถ้วน
พูดมากว่ะ โอ้ โจสุเกะ
หนึ่งพันถ้วน
มาโชว์ตัวไอ้เหี้ย หลบ
โอ้ลาลา เฮ้ย
เฮ้ยกาบูล่า
เฮ้ยมึงต่อยผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องเพราะกูไอคิวต่ำ
ไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ย
กูรู้ดิกูรู้
โอ้โห
กูรู้กูรู้มึงเหลี่ยมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย โตฝี
เฮ้ยโจสุเกะเอ๊ไม่มาไม่มา
มาเหี้ยอะไรมันหมดไปตั้งนานแล้วไอ้ควายเอ้ย
โอ้
หนึ่งพันถ้วน
เอ้ยโดนได้ไงวะกูอยู่ตั้งไกลไอ้สัตว์
หนึ่งพันถ้วน
คุณมาโจลิน โอ้ย
ดูถูก
น่าหีว่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งแล้วแม่งรู้รู้วิธีแต่ไม่บอกกูโคตรเลวอ่ะ
ดูถูก ไปตอนล้มตอนล้มกดหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วจะดูถูกให้แต่ได้แค่ครั้ง
กูจดใจ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย วายเกตไม่พอ จะต่อคอมโบเหรอ เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ถึงได้ไงวะ
อืม
โอ้ท่า
เอ้าไอ้เหี้ย
ระยะกูไกล ความจริงแล้ว
ระยะไอ้เหี้ย
ความจริงแล้วเดอะแฮร์คือระยะคือสไตล์ระยะไกล
เดี๋ยวโดนดูถูกอีกรอบหนึ่งนะ
ซาฮันโด มึงรู้ไหมว่ากูกดไม่ได้เพราะกูใช้จอย
เอ้าไอ้เหี้ยกดผิด คำถาม
คำถามอะไรไม่มี เฮ้ยพี่ฮาหน่อยดิอย่าเครียดอย่าเครียดเกมเกม
อย่าเห็นมึงบ่นเรื่องจอยนะไอ้สัส
เฮ้ยพร้อมกันด้วยนะโจสเกะ
เฮ้ยกูต่อยมันไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออกูก็งงไงเมื่อกี้กูเห็นต่อยต่อยโจสเกะไปแล้วแม่ง เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเครียดอย่าเครียด โอ้เอาละ ลบ ลบ ถอยอ่ะถอยก่อน ไอ้ห่าเหี้ยนี่แน่เลย
หนึ่งพันทั่ว
มึงก็ไม่ต่างกับกูอ่ะอ้าวกูล่ะ
ไอ้เหี้ยช้าไป
แต่นี่โดนแน่นอน
เออไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะไอ้สัส
ไม่บอก
ได้
เดี๋ยวกูบอกให้ก็ได้เมื่อกี้มึงไม่ได้กันบนไงมึงต้องกระโดดเออไม่ดิกระโดดถอยไม่ได้มึงต้องอะไรกดแดชหลบมันจะได้ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกูเป็นคนดีนะเนี่ยคือทีนี้มึงต้องเชื่อใจกูแล้วนะ
หลอนยา
เอาไอ้เหี้ยด่ากูเฉย ไม่เรียกผัวมาช่วยเหรอกูเรียกเพื่อนมาช่วยนะ มาโชว์ตัวชัดๆไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่นาซุยมันก็เท่ดีนะชุดเขาเท่ดีนะ
เอ้าไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูกูกดปุ่มแล้วแม่งไม่ตีเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เห็นไหมมึงเข้าใจความรู้สึกกูยัง
ไม่เข้าใจคนขี้แพ้อย่างมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันปากหมาไอ้สัส โอ้ยแล้ว โอ้โดนเฉยเลยจูสุเกะไม่มีกูรอ
หลอกเหี้ยกูรู้ไอ้เหี้ย เอ้าอือหือ
กูเกลียดการที่แม่งไอ้นี่จริงๆว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ซอโด เฮ้ยมึงเฮฮาเล่นมึงกับกูหน่อยดิมึงก็เงียบเกินอ่ะภูมิมึงอย่าตั้งใจเล่นดิไอ้นี่แม่งบ้าของโบ กูไม่เข้าใจ โอ้จูสเกะ โอ้ไอ้เหี้ยน่ะซุย
ฮะ เอ้าไอ้เหี้ยอือหือ
ลบลบก่อน
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
มึงเชื่อไหมเวลาหมดก่อน
สัตว์
มาดิกาบูล่า
เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย what มึงแต่ระยะระยะอันนี้จริงมันเหี้ย
กูสแตนระยะไกล อดแล้วอดแล้วอดแล้ว
ได้ ไอ้ที่นี่กูส้นตีนกูเหรอ
เฮ้ยกูจะกวนส้นตีนอะไรกูก็เล่นปกติของกูเนี่ยเฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจเนี่ยมึงต้องการอะไรจากกู
มึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงใช่อื้อหือได้ไอ้เหี้ยใช่กูเข้าไปหาอย่างเดียวเหรอ
เอ้าก็ที่มึงที่มึงยังให้กูเข้าไปหาเลย
ฮะ โอ้โห
กาบูล่า
ไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์ อืมโอ้โหไอ้เหี้ย
กำจัดกำจัดขยะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เอ้ยเอว่ะอันนี้กูได้เอ
ไอ้เหี้ย
ที่มึงเล่น Wonder of You ตอนนั้นกูให้มึงกูมึงก็อยู่ระยะไกลกับกูเหมือนกันแหละ อื
ระยะ
ม
เออโอเคทำเถอะไอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็นยังไงไอ้เหี้ยโทษทีน้องชาย
เอ้ยตัวคนเรามันผิดพลาดได้เพราะงั้น เอาตัวนั้นมากันดีกว่า เฮ้ยกูสแตนระยะไกลเนอะ
เอาคนนั้นมา เออเรื่องของมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตายแบบกูเองไอ้เหี้ยแต่อะไรกับไอ้พ่อไอ้เหี้ย
มึงน่ะไอ้เหี้ยเอาตัวบ้า combo กูว่าแล้วทำไมสตอมไฮต้องเสียตังค์ไอ้เหี้ย มึงด้วยไอ้เหี้ยไอ้เขาคีอะไรนะพี่ชายของโคเขาชื่อชื่อแล้ว
อะไรวะนิจูนิจิมุระเคโจอะ
เออ ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าของกูไอ้สัสไอ้เหี้ยหีอ่ะ อืม เฮ้ยขอฝึกก่อนขอฝึกก่อนอย่าเพิ่งบ้า combo นะอย่าเพิ่งบ้า combo ขอฝึกก่อน
โอ้ยสัตว์เมื่อกี้นี้ก็ไม่มีการฝึกเหี้ยทั้งนั้นโอ้โห สุดตีนวัยรุ่นจริงๆเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนกูทำอะไรบางอย่าง
หูดับ
ทาคาทาจุโน ฮะ
เออ
อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เท่เมื่อกี้เท่กูชอบ อ๋อกูกู
เท่แน่
get กู get ละกู get ละกู
เท่แน่
get ละ กูรู้วิธีเล่นละมาเรามาใส่กันเต็มยับเลยโอ้ไอ้เหี้ย หลบ หลบเหมือนกัน โอ้
ระยะไกล
เฮ้ยจริงด้วยเว้ยเข้าใจละเข้าใจละ ฉันเข้าใจนายแล้วมิสเตอร์ สมแล้วที่เป็นตัวละครที่กูไม่ชอบเลขสี่เหมือนกัน โอ้ย
รู้อะไรไหม
<laughs> หยุดหยุดหยุดมึงหยุดอย่างนี้เลยนะ กูรู้ดีนะไอ้สัส ความคนที่ใส่ที่เคียงมึงอะ <laughs> เฮ้ยมึงเงียบแย่สัสมึงชอบเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยกูหลบแบบดิจิตอลเลยเมื่อกี้ โอ้ย
เออลูกปืนกูจากหำไม่ไหลเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้
ฮะอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ยิงมั่วกูยิงมั่วกูยิงขู่กูยิงขู่กูยิงขู่
โอ้ เฮ้ย
เมื่อกี้กูหลบไงกูยังไม่รู้เรื่องเลยเฮีย น่าหีว่ะ
เฮ้ยอ่าเออ อุ้ยอุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ย
มึงแน่จริงมึงก็กดชาไม่ตายสิฉันจะรอรับเลย
เออได้เลย ไม่ตายกูกว้างนะกูบอกไว้ก่อนไอ้เหี้ยหลบไป หลบหลบไม่ได้ก็แล้วกัน ทำอะไรของมึง
โอ้ย
แต่ระยะไกลรู้ เนี่ยแต่ระยะไกลยิงจากหำกูเลย
โอ้ย โอ้ยมึงไม่สแตนระยะไกลแต่มึง
<laughs>
เอ้าแม่งโดดโดดก็ไม่รับเหรอโดดก็ไม่รับเหรอโอ้
ตราบใดที่มันยังปล่อยอยู่มึงก็โดนอยู่ดีไอ้น้องชาย
ตายแล้วน่ะกูตายแล้วน่ะ
ตายดิ
คนหน้าหีอย่างมึงอ่ะอย่าให้กูซื้อแต่สตอมไพมาเล่นกับมึงนะ
ไอ้สัส
อย่าให้กูซื้อสตอมไพมาเล่นกับมึงนะ
ไอ้เหี้ย
ลองมันลดราคากูซื้อแน่ไอ้แบบโอ้แล้วมึงชนะกูในวินาทีสุดท้ายไม่ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้แหละ ไม่โดน
อืม
<laughs> กูชอบท่าปล่อย missile มึงวะ ยาฮู
ไม่อยากกูครับไอ้ที่ เพราะว่ามันหมดเวลาเล่นสนุกแล้วล่ะ <laughs>
น่าหีว่ะ
ไม่คิดจะบล็อกเลยเหรอ
บอกแล้วแต่มันไม่บอกให้
ไอ้เหี้ย ไหนอะราคาไอ้เหี้ย อืม
มึงไงเหี้ย
โอ้ไม่สนุกเลยอะ
มันจะสนุกทำไมอ่ะ
<laughs>
อืมหลบก่อน
เฮ้ยไม่หลบ แต่ระยะไกล
<laughs> แสดงระยะไกล
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ว่าเรียไอ้เหี้ย
มัน
เฮ้ย
มันแบบสมองเกินนะพวกกูเนี่ยแม่งมีแต่ มึง มึงกับกูนี่แม่งสมองเกินไอ้เหี้ย
ทำอะไรของมึงวะ
นี่ไง
ไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยกดย่อแม่งก็ยังโดนไอ้เหี้ย
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่าเมื่อกี้มันต่อยมันมีท่าปล่อยต่อยนี่เหรอแบบถ้าเราบล็อกอยู่มันก็ไอ้นี่เหรอ
มีมั้ง
ไม่รู้อย่าถามกูกูก็ไม่รู้มึงถามมึงถามหกตัวกูยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม รู้อะไรไหมมันมาแล้ว ไอ้สัสมันมากูเหี้ยแล้ว
โคตรขี้โม้เลยแม่งโคตรขี้โม้เลย เดี๋ยวช่วยหน่อย
เหี้ย
โอ้โห
กูไป
เดี๋ยวกู มึงมึงใช้แสงยูวีโดนแกอะ
เขาด่านะ
มึงใช้แสงยูวีโดนแกอะมาช่วยหน่อยอีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยมึงยังจะมาช่วยเหรอไอ้ฐานไอ้ไอ้แวมไพร์ชั้นต่ำ
โอ้
เจอฐานนาซีพวกนี้เล่น
ถ้าดีโอเจอสตอมไฮตั้งแต่สมัยนั้นมันจะเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ยย่อย่ออะไรนี้โอ้โหตายไอ้เหี้ย เฮ้ย เกรดคือนะ เกรดคือนะ เปล่า ระวัง
โอ้โดน อย่าให้กูใช้ท่าไม่ตายโจสตาร์นะ
เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยกูใช้ได้บ่อยๆเลย ไอ้ยกูกดอะไรวะกูก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ อ้าวอ้าวกูแพ้ไอ้สัตว์ไอ้จีแพ้
เอ้ย
ไม่ดู
ขำขำ ขำเฮ้ยทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก มันคือท่าไม่ตายตระกูลตระกูลมิสตา
อย่างนี้นี่เอง รอให้แม่งมาก่อนแล้วกัน เจอกู
น่าหีว่ะ กูไม่ใช่แวมไพร์แท้ๆทำไมมึงแข็งแกร่งจังวะ
ก็เพราะว่าลำแสงพิฆาตดวงตาไงแล้วยังใส่แว่นออฟตัส <laughs> ซ้ำตบไอ้เหี้ยซ้ำตบ เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้
ทหารเยอรมนีเหรอเจอลูกปืน
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย เป็นไปไม่ได้ หานาซีวุนีแพ้เหรอ
ไม่บอก
ย
อาจั
ง
กูจะแพ้อยู่แล้วซ้ำไอ้เหี้ย
ยังไม่แพ้หรอก หานาซีวันนี้ยังมีโชคอยู่
มึงพูดเหมือนแกทีราเลยสัส คนละเรื่องเลยสตอมไฮเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
เออ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยเท่เท่เท่กูชอบ
เฮ้ยระวังนะ
โอ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยรอดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบละ
โอ้รับแสงรับแสงพื้นดิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าโอ้ไม่นะ <laughs> เฮ้ยในที่สุด ในที่สุด
มันก็ยังได้
เที่ยง
ยังได้ยังได้ใช้เนาะ กูเริ่มเบื่อสตอมไฮว่ะ
ดูถูก ดูถูก
กูเริ่มเบื่อกับสตอมไฮแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็บล็อกเก่งชิบหายเลย
โอ้โห อือหือ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห
อย่างน้อยกูก็ได้ตาหนึ่งแล้ววะ
ไอ้เหี้ย คุยกับใครอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
มึงไม่ได้สแตนดิกระจอก
พูดมาว่าฉันมองเห็นสไตล์ของแกด้วยแว่นตาของฉันไงล่ะ
มันตอบตันไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ดีกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยลำแสงพิฆาตดวงตาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตร ดวงตาโคตรลำแสงพิฆาตดวงตาเลยไอ้เหี้ย
อืมขอเตะพุงหน่อย
เออ เออ
โอ
อื้มหมัดลวงหลัง
กูชอบจริงๆท่าเท่จริงๆไอ้เหี้ยตะตอมไฮเนี่ย
อืม
โอ้ยกูลอยเลยไอ้เหี้ย
ที่จะบล็อก เฮ้ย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 
Let's go ไม่โดนสักตัว
หลบไปพ้นหรอก
เหนื่อยวะไอ้เหี้ยท่าตีอะไรพวกเนี้ยกูเหนื่อยเหนื่อยวะ
อืม ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
กูส่ง
แต่ก็
แม่งก็ส่งที่แม่งควรจะซื้อนะเหี้ยสตอมไฮอ่ะ แม่ง
เรียนหานาที
กูว่าแล้วทำไมเกมมาใหม่ๆทำไมมันไม่มี เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาโชว์ตัวเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมาถูก
เคนโจไอ้สัตว์
ไม่มาถูก โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเกลียดสตอมไฮว่ะ
ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วกูจะเอาอะไรมาแก้ทาง
เอา อะไรอะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่รู้อยู่กูพูดเลยแหละเดี๋ยวมามามา